และมาเปิดอ่านเรื่องขำๆของคู่สามีภรรยาป้ายแดงจากเล่มนี้กันต่อค่ะ To be continued โปรดติดตามตอนแต่งไปกับเรื่องจริงชีวิตจริงไม่ใช้ stand-in ของคู่รักหลังแต่งงาน ที่ผู้เขียนนิดนก เธอจะมาเมาส์ให้เราฟังกันค่ะว่า ชีวิตหลังแต่งงานที่หลายคนคิดว่าหอมหวานราวกับดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ แต่แท้จริงแล้วปะปนไปด้วยความเกลียนและความฮาตามภาษาคู่ข้าวใหม่ปลามัน ตั้งแต่การฮันนีมูนที่อาจไม่ได้โรแมนติกอย่างคิดไว้ หรือการลงหลักปักฐานย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านใหม่ กับไลฟ์สไตล์ที่ต้องเปลี่ยนไปเมื่อคุณมีเพื่อนบ้าน แต่คงไม่มีเรื่องไหนจะปั่นป่วนชวนฮาได้เท่ากับการที่เมียๆทั้งหลายเสพความสุขเล็กๆในการแอบจิกตังสามีที่เมียมืออาชีพในเรื่องนี้จะมาเผยกลเม็ดเด็ดให้เราได้ฟังกัน และที่สำคัญการตกลงใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนั้น ก็เปรียบเสมือนการรวมสองครอบครัวเข้าด้วยกัน ที่สะใภ้สุดห้าวพูดจาสุดห้วนอย่างนิดนก ต้องลดความแก่นในการปรับตัวเข้าหาแม่สามี รวมถึงการเข้าใจธรรมเนียมของแต่ละครอบครัว เพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และยังมีอีกหลายเรื่องราวที่คู่แต่งงานทั้งหลายยังต้องพบเจอ ในการแบ่งปันทุกข์และสุขของอีกฝ่าย เพื่อผ่านวันหนักบ้างเบาบ้างไปด้วยกันค่ะ